สวัสดีครับ หนึ่งในอุปกรณ์เสริมสำคัญและควรมีไว้ใช้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้แว่น VR นั่นคือ อุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสัมผัสกับใบหน้าของเราเวลาที่เราสวมแว่น VR ไว้ใช้งาน แม้ว่าตัวแว่น VR เองจะมาพร้อมกับฟองน้ำเตรียมไว้ให้ เช่นใน Oculus Quest 2 แต่ข้อเสียของฟองน้ำนี้คือไม่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ครับ ถอดออกมาซักไม่ได้ เวลาใช้งานไปนานๆ ทำให้มีการสะสมของคราบมันบนใบหน้า เหงื่อ เครื่องสำอาง หรือโลชั่นบำรุงผิว ครีมกันแดดที่เราทาบนใบหน้า ทำให้มีการสะสม มีการหมักหมมของสิ่งสกปรก ก่อให้เกิดแบคทีเรีย รวมถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยครับ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อผิวหน้าและสุขภาพของเราเลยครับ โดยเฉพาะถ้ามีการใช้งานร่วมกันหลายๆคน เช่น สมาชิกในครอบครัว เราคงไม่อยากให้สิ่งสะสมเหล่านี้แพร่กระจายไปยังใบหน้าของคนอื่นๆในบ้าน และยิ่งถ้าเป็นเครื่องที่ใช้ร่วมกันเยอะๆ เช่น เวลามีเพื่อนมาเล่นที่บ้าน หรือเครื่องที่ใช้ในสำนักงาน เครื่องที่นำไปออกงาน คราบสะสมจากใบหน้าของแต่ละคนมีเพียบแน่ๆครับ ลองนึกเวลาที่เราเล่นเกม Beat Saber Thrill of Fight Fit เอ็กซ์ อาร์ หรือเกมต่างๆ ที่เหงื่อออก งานนี้สะสมกันเต็มใบหน้าเลยครับ แชร์กันไปแชร์กันมาไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับ นั่นทำให้มีการคิดค้นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมมาเพื่อใช้งานร่วมกับแว่น VR ทำให้เราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น และเพิ่มความสะดวกสบายในการสวมใส่ด้วยครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว VR Cover สำหรับ Oculus Quest 2 ในรุ่น Cotton หรือผ้าฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบริษัท VR Cover ที่ได้รับการยอมรับเรื่องคุณภาพจากผู้ใช้แว่น VR แทบทุกยี่ห้อไปทั่วโลกเลยครับ เรียกได้ว่าเวลามีแว่น VR รุ่นใหม่ๆออกมา ผู้ใช้ต่างรอคอยว่า VR Cover จะผลิตแผ่นรองใบหน้าออกมาวางขายเมื่อไหร่กันเลยทีเดียวครับ โดยอุปกรณ์รองใบหน้าที่เรานำมารีวิวกันในครั้งนี้ จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด สดๆร้อนๆสำหรับ Oculus Quest 2 ซึ่งแผ่นรองใบหน้านี้เพิ่งวางจำหน่ายต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ และผมก็เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยครับ ตัวแพ็กเกจยังคงเป็นสไตล์ซองพลาสติกสกรีนมาสวยตามสไตล์ของ VR Cover โดยตัวซองของรุ่นนี้จะมีขนาดเล็กกว่ารุ่นซิลิโคนนะครับ โดยในแพ็คจะมีแผ่นรองใบหน้า สอง ชุดสำหรับ สอง เครื่อง หรือสลับใช้งานกันได้ครับ เราไปแกะซองดูข้างในกันครับ เมื่อแกะออกมาภายในซองจะมีเอกสารแนะนำการใส่แผ่นรอง พร้อมผ้าเช็ดเลนส์ของ VR Cover โดยเฉพาะ และแผ่นรองใบหน้า สอง ชิ้นครับ ตัวแผ่นรองใบหน้าเป็นผ้าฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผ้าเนื้อนุ่มแต่ไม่ได้หนามากนะครับ มีความยืดหยุ่น เมื่อพลิกดูด้านหลัง จะมียี่ห้อ VR Cover และการเย็บที่ออกแบบมาเป็นช่องเข้าไป เพื่อให้สวมเข้ากับกรอบของ Oculus Quest 2 ครับ โดยมียางยืดด้านบนสำหรับรัดเข้ากับกรอบเวลาใช้งาน เพื่อไม่ให้ตัวผ้าหลุดออกมาจากกรอบนั่นเองครับ สำหรับในส่วนของวัสดุที่ใช้ในการผลิต เนื้องานเนื้อผ้ามีคุณภาพดีตัดเย็บได้ดีครับ เราไปดู VR Cover รุ่นนี้ในมุมต่างๆกันบ้างครับ โดยการออกแบบนี้จะต่างจากแบบซิลิโคน โดยแบบผ้าฝ้ายนี้จะเว้นช่องบริเวณด้านล่างตรงจมูกเอาไว้นะครับ ในขณะที่รุ่นซิลิโคนจะเป็นแบบเต็มกรอบ และมีส่วนจมูกบังแสงด้วยครับ แต่แบบผ้าฝ้ายจะปล่อยว่างไปเลยครับ เราลองไปสวม VR Cover กับกรอบของ Quest สอง กันเลยครับ วิธีการใส่แผ่นรองก็ทำได้ง่ายมากๆครับ แค่แกะกรอบของ Oculus Quest ออกมา แล้วหุ้มแผ่นรองเข้ากับตัวกรอบได้เลยครับ จากนั้นดึงยางยืดด้านบนแล้วคล้องกับกรอบที่ยื่นออกมาซึ่งเป็นส่วนของสลักในการยึดติดกับตัวแว่นนั่นเองครับ เมื่อคล้องสายยางยืดด้านบนแล้วให้ดึงสายยางยืดด้านล่าง แล้วคล้องกับกรอบตรงบริเวณสลักเหมือนเดิมครับ คล้องยางยืดไขว้ซ้อนทับกัน เพื่อยึดตัวแผ่นปิดหน้าจอให้อยู่กับตัวกรอบครับ จากนั้นค่อยๆจัดแนวเส้นด้านข้างไล่ไปตามกรอบ โดยส่วนปลายของแผ่นรองหน้าจอทั้งสองด้านด้านในจะมีลวดอยู่ครับ ซึ่งเราสามารถบีบเข้าไปเพื่อยึดแผ่นรองหน้าจอให้ติดอยู่กับกรอบของ Oculus Quest สอง ครับ ให้ค่อยๆทำแบบเดียวกันนี้กับทั้งสองด้าน เพื่อยึด VR Cover แบบผ้าฝ้ายนี้ให้ติดอยู่กับกรอบของ Oculus Quest สอง ของเราครับ จากนั้นค่อยๆดึงค่อยๆปรับแนวผ้าให้เข้ากับรูปทรงของกรอบและฟองน้ำที่อยู่ด้านในครับ ด้วยขั้นตอนง่ายๆนี้เราก็จะได้แผ่นรองหน้าจอที่ผลิตจากผ้าฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Oculus Quest สอง แล้วครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วขั้นตอนในการใส่แผ่นรองหน้าจอที่ผลิตจากซิลิโคนจะทำได้ง่ายกว่า ใช้เวลาน้อยกว่าครับ แต่สำหรับ VR Cover รุ่นที่เป็นผ้าฝ้ายนี้จะใช้เวลามากกว่านิดนึง และเมื่อดูรอบๆแล้ว อาจจะไม่ได้เรียบเป๊ะ แต่เวลาใช้งานเวลาสวมใส่ ก็ให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายและโปร่งมากครับ เราไปดูภาพในมุมต่างๆ หลังจากที่สวมใส่ VR Cover ในรุ่นผ้าฝ้ายกับกรอบของ Oculus Quest สอง กันครับ พอใส่เข้าไปแล้วดูดีทีเดียวครับ ดูนุ่มขึ้น น่าใช้ขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเติมคือสามารถถอดออกมาซักได้ง่ายๆอีกด้วยครับ เอาละครับ ได้เวลาเอากรอบใส่กลับเข้าไปที่ Oculus Quest แล้ว การใส่กลับเข้าไปก็ทำได้ง่ายๆ แค่กดเบาๆ กรอบก็ยึดติดกับตัว Oculus Quest เลยครับ ไม่ต้องใช้แรงกดอะไรมาก ไม่ต้องทำอะไรต่างไปจากเดิมครับ สวมใส่เข้าไปได้ง่ายๆ เมื่อใส่เข้าไปแล้วดูนุ่มสบาย น่าใช้ขึ้นอีกครับ เราไปดูภาพจากมุมต่างๆกันบ้างครับ โดยบริเวณด้านล่างตรงส่วนจมูกจะเปิดโล่งไปเลยนะครับ ไม่ต่างจากก่อนใส่ VR Cover ครับ ด้านบนบริเวณหน้าผากก็สวมใส่ได้พอดี ตรงส่วนด้านล่างที่เป็นโครงลวดด้านใน ถ้ามีการหลวมหรือคลายออกมาเพื่อนๆ สามารถปรับใหม่ สามารถบีบเข้าไปใหม่ เพื่อให้ล็อกกับตัวฟองน้ำ ให้ตัวแผ่นรองหน้าจอยึดติดกับตัวกรอบได้ดีขึ้นครับ ในส่วนด้านข้างของใบหน้าก็รองรับกับใบหน้าของเราได้ดี นุ่ม สวมใส่ได้สบายครับ เดี๋ยวผมลองไปใช้งาน ไปลองเล่นเกมต่างๆ ที่ทำให้เหงื่อออกเยอะๆกันดูครับ แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง โดนเหงื่อ โดนคราบมันบนใบหน้า ตัวผ้าฝ้ายจะเป็นยังไง เราไปชมกันครับ หลังจากที่ไปลุยกับ Fit เอ็กซ์ อาร์ กับ Chill of Flight จนปวดแขน ปรากฏว่า VR Cover แบบผ้าฝ้ายทำงานได้ดีมากๆเลยครับ เริ่มกันที่การกระชับยึดกับใบหน้า ดีมากๆ ไม่ลื่น ไม่ไหล ไม่ระคายเคืองใบหน้าเหมือนกับฟองน้ำที่มากับตัวเครื่อง ที่พอเล่นจนเหงื่อออกจะเริ่มชื้นๆ เริ่มเคืองๆใบหน้าครับ แต่พอมีผ้าฝ้ายมารองอีกชั้น ก็สบายใบหน้าขึ้นเยอะเลยครับ โดยเหงื่อและความมันบนใบหน้าก็จะซึมลงบนผ้าฝ้ายแทนครับ ซึ่งถ้าเหงื่อออกเยอะๆ ก็มีโอกาสซึมลงไปที่ฟองน้ำที่มากับตัวเครื่องอยู่ดีครับ แต่ก็มีข้อดีตรงที่สามารถถอดออกมาซักออกมาทำความสะอาดได้ครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วไม่ทำให้ฟองน้ำที่มากับเครื่องหลุดเร็ว ขาดง่ายจากการใช้งานด้วยครับ จากนี้ไปเราก็สามารถเพลิดเพลินกับเกมโปรดแบบ วี อาร์ ได้อย่างสบายใจ สะอาดและกระชับใบหน้าครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้ออุปกรณ์ป้องกันใบหน้าคุณภาพจาก VR Cover สามารถสั่งแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บของ VR Cover ซึ่งผมแปะลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ครับ โดยตัวเว็บของ VR Cover เอง ออกแบบมาโดยแยกการรับออเดอร์จาก สาม โซนเลยครับ โดยสามารถเลือกสั่งได้จากอเมริกา หรือสั่งจากยุโรป หรือ Worldwide ทั่วโลก อยู่ประเทศไหนก็สามารถสั่งมาใช้งานได้ครับ อยู่เมืองไทยจังหวัดไหนก็สั่งได้ไม่มีปัญหาครับ โดยสำหรับ VR Cover แบบซิลิโคนนั้น จะมีราคาอยู่ที่ สิบสี่ ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทครับ ผลิตจากซิลิโคนคุณภาพแบบเดียวกับที่ใช้ในวงการแพทย์เลยครับ จากที่รีวิวและทดสอบไปเนื้อวัสดุดีมาก คุ้มราคาสุดๆครับ และสำหรับรุ่นผ้าฝ้ายจะมีราคาสูงกว่าที่ สิบเก้า ดอลลาร์ โดยในชุดจะมีถึง สอง ชิ้นเลยครับ สำหรับค่าส่งแบบธรรมดาจะอยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์ หรือประมาณ สามร้อยหกสิบสาม บาทครับ แต่ถ้าส่งด่วนจะมีค่าส่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเลยครับ แนะนำว่าเลือกส่งแบบปกติก็ได้ครับ ของผมเองใช้เวลาส่งประมาณ สิบ วันก็ได้ของแล้วครับ โดยผมมีเทคนิคในการประหยัดค่าส่งมาบอกด้วยครับ ของผมสั่งมา สอง ชิ้น ทั้งแบบซิลิโคนและแบบผ้าฝ้าย ราคาค่าส่งก็ สิบสอง ดอลลาร์เท่ากันครับ เมื่อลองกดสั่งไป สิบ ชิ้นเลย ค่าส่งก็ สิบสอง ดอลลาร์เท่าเดิม ไม่ได้คิดเพิ่ม ไม่ได้บวกเพิ่มอะไรครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถรวมกลุ่มกันสั่งหลายๆชิ้น แล้วแชร์ค่าส่งกันได้ ก็ประหยัดเงินไปได้อีกเยอะเลยครับ โดยในครั้งนี้ตัว VR Cover ไม่ได้ส่งจากไทยแล้วนะครับ ทำให้ไม่สามารถขอ refund หรือขอคืนส่วนต่างได้เหมือนที่ผ่านมาแล้วครับ ครั้งนี้ส่งจากจีนแทนครับ เพื่อนๆที่สนใจไปสั่งกันได้เลยนะครับ คุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ผมสั่งเองซื้อเองรีวิวเองนะครับ ไม่ได้รับมาเพื่อจะรีวิวหรือเป็นงานสปอนเซอร์อะไรนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ